มันแปลงนี้ใส่พันธุ์เกษตรศาสตร์เด้อค่ะนี่ เกษตรศาสตร์อันที่เราไปตัดพันธุ์มันมาเมื่อกี้นะคะ เนี่ยเราก็มา พ่อก็มาตัด อันนี้ใช้เครื่องตัดเลยค่ะ สมัยนี้มันบ่ได้ยากคือจั่งแบบให้คนค่อนแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่แบบคนสะดวกค่ะ อันนี้ใช้เครื่องตัด ก็เลยต้อง ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ลำใหญ่คักค่ะ หัวดกพร้อมของเขาเจ้านะคะ แต่เขาเจ้าก็ใส่ อั่น ขี้ไก่ ใส่เป็นขี้ไก่เป็นปุ๋ย นี่ค่ะ อยู่ในกระสอบก็ป่งหน่อป่งหยังแล้วเดะค่ะ อือ ป่งหน่อแบบพร้อมเกิดแล้วค่ะ อยากเกิดคักแล้ว นี่ นี่นะคะ ประมาณร้อย ร้อยนิดนิดค่ะ ร้อยกระสอบ ไร่แปลงนี้ก็ถือว่าเฮ็ดยากอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยถิ้มไว้สองปีแล้วนะคะ ปล่อยถิ้มไว้สองปีบ่มาเฮ็ดอิหยังเลย แล้วก็รกคักหญ้าเต็มเลยค่ะ พอเขาเจ้ามาให้เราเช่า เราก็มาไถพรวนดินไว้รอบหนึ่ง ให้หญ้าตายไหมค่ะ แล้วพอรอบที่สองมา มาไถอีกว่าสิมาปลูก ฝนก็ตก สองสามมื้อมาฝนตกแรงก็ไถบ่ได้ค่ะ เป็นโศกเป็นอิหยังอีกคือเก่า เบิ่งขี้ดินค่ะ มื้อวานนี้แดดบักคักแล้วก็นึกว่ามันจะแห้ง พร้อมสิปลูกได้แล้ว แต่ก็เปียกคือเก่าค่ะ เบิ่งค่ะ ไถยากแล้วก็ปลูกยากพร้อมค่ะ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดไร่ค่ะ มันยาวไปฮอดพู้น ฝั่งทางพู้นเป็นป่าเห็ดเด้อค่ะ มีหว่าง มื้อ มื้อเช้ามีคนมาเก็บเห็ดหลาย แต่บ่รู้ว่าเขาเจ้าได้บ่ เขาเจ้ามาเก็บ ตอนนี้กำลังเริ่มปลูกแล้วเด้อค่ะ กลับมาปลูกฝั่งนี้แล้วค่ะ ฝั่งนั้นมันเปียกแรงแล้วรอให้มันแห้งดีก่อน นี่ก็จะมีคนงานสามคน ทุกมื้อนี้มันก็สำบายแล้วเนาะค่ะ พากันนั่งรถปลูกก็เสร็จคราวเดียวค่ะ เรียบร้อยเลย นั่งรถเสียบเลยค่ะ
เลย
นี่ค่ะสามคนนะคะ นี่แม่ก็เป็นผู้ขับรถ ขับบังคับรถ แล้วก็พ่อก็เป็นคนไถยกร่องค่ะ แต่กี้ใช้คนปลูกสิบไร่ก็ใช้ตั้งหลายคนเนาะ ผู้หนึ่งยาย ผู้หนึ่งเสียบปลูกจั่งซี้แบบเมื่อยแบบปวดแอวแรงเดะค่ะ แล้วท้องฟ้าตอนนี้ โอ้ย อย่าเพิ่งตกเด้อปู่เอ้ย แหล่ปื้อๆมาแล้วพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย อันนี้ต้นบักกอกเด้อค่ะ เป็นหน่วยหลายอยู่ ป่าข้างเทิงจะเป็นป่าพวกป่าเก็บเห็ดเด้อค่ะ เขาเจ้ามาเก็บเห็ดแบบหลายหลาย บ่รู้ว่าเขาเจ้าได้บ่ออกมาจากป่าเมื่อกี้นะคะ คันหนึ่งพ่อเป็นผู้ไถยกร่อง คันหนึ่งแม่เป็นผู้ขับ พาคนงานเสียบปลูกนะคะ ยำบักหุ่งไว้เขาเจ้ากันค่ะ นี่นะคะ ล้างมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา ก็สิมายำไว้เด้อค่ะ สั่งวิดีโออยู่ซื่อมันก็ดับไปอะ ไหลไปทางอื่นเด้อ อย่าเพิ่งมาตกเด้อ ทันได้แล้วอยู่เด้อปู่ย่าเอ้ย อ้อเฮ้ย อืม ตกบักแฮง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงค่ะ ฝนตกแล้วแล้วก็กินข้าวเที่ยงเรียบร้อย กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็ลงสนามอีกเช่นเคยค่ะ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืออีก ฝั่งนี้ เริ่มลงมือกันบ่ายโมงจ้า ฝนตกเซาแดดเปรี้ยงเอาทีนี้พี่น้อง โอ้ย มันคือลำบากแท้ ตอนนี้กำลังจะไป เริ่ม ครึ่งที่สองนะคะ ครึ่งที่สองจะเริ่มจากต้นไม้แล้วก็หม้องที่พ่อ พ่อไถอยู่ตอนนี้นะคะ นี่กำลังไป กำลัง ปลูกไปนะคะ น่าจะปลูกได้แค่ฝั่งนั้นน่าจะปลูกได้ครึ่งเดียวค่ะ แต่หม้องนี้ก็คือ ปลูกยังบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันเปียกแรงค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อนรอแบบ ให้แดดคักๆก่อนจั่งสิมาปลูกใหม่ค่ะ อันนี้ปลูกแค่ครึ่งพู้นก่อนค่ะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงนะคะ กะปลูกกำลังจะเสร็จค่ะ เก็บของ ขึ้นรถเรียบร้อย มันเราก็เหลือส่ำนี้เด้อค่ะ ก็ถือว่าเหลือหลายอยู่ค่ะ เพราะว่า พื้นที่หม้อง หม้องนั้นนะคะบ่ได้ปลูก เพราะว่ามันแบบจื้นคัก มันเป็นน้ำคักแหมค่ะ ก็เลยบ่ได้ปลูก
ใกล้เสร็จแล้วจ้า นี่ ขนของขึ้นรถเรียบร้อย มันเราก็จะเหลือ ประมาณ ก็ถือว่าเหลือหลายค่ะ สอง สี่ หก แปด
เสร็จแล้วเก็บของ เรียบร้อยกลับบ้านกันค่ะ บ๊ายบาย